ประวัติความเป็นมา สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้จังหวัดลำพูนก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2513 โดยใช้งบประมาณของทางราชการ ซึ่งได้รับบริจาคที่ดินจากนางสมจี้รัตน์ราษฎรบ้านป่าตองหลวงจำนวนเนื้อที่1ไร่1งาน19ตารางวา ต่อมาเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 กระทรวงมหาดไทยได้มีการประกาศยกระดับฐานะให้สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้มีอำนาจการสอบสวนคดีอาญาเป็นต้นมา และในปีพุทธศักราช 2545 ตำรวจภูธรภาค 5 ได้มีคำสั่งให้สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ ปรับเปลี่ยนจากตำแหน่งสารวัตรหัวหน้าสถานี เป็นรองผู้กำกับการหัวหน้าสถานี และได้เพิ่มตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปรามอีกหนึ่งตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2545 เป็นต้นมา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2551 ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้ยกเลิกตำแหน่งรองผู้กำกับการหัวหน้าสถานีมาเป็นสารวัตรใหญ่ พร้อมเพิ่มตำแหน่งสารวัตรจำนวน2ตำแหน่ง ได้แก่สารวัตรสืบสวน1ตำแหน่ง สารวัตรสืบสวนปราบปรามอีก1ตำแหน่ง ในปีพุทธศักราช 2552 สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้ยกเลิกตำแหน่งสารวัตรสืบสวนปราบปรามออกไป ในปีพุทธศักราช 2552 สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับจัดสรรงบประมาณให้ดำเนินการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้แห่งใหม่ขึ้น โดยใช้ที่ดินของราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนลพ234 บางส่วน ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 226 หมู่ที่ 12 ตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เหนือที่จำนวน 2 ไร่ 2 งาน 38.60 ตารางวา พร้อมทั้งได้อนุมัติงบประมาณให้ก่อสร้างบ้านพักข้าราชการตำรวจขึ้นอีกจำนวน 1 หลัง 2 ชั้น 10 คูหา โดยใช้ที่ดินของราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนลพ234 บางส่วน สภาพพื้นที่และภูมิประเทศ พื้นที่รับผิดชอบ สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ ตั้งอยู่ห่างจากตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนประมาณ 20 กิโลเมตร รับผิดชอบพื้นที่ 4 ตำบล 49 หมู่บ้าน 9,095 หลังคาเรือน ประกอบด้วยตำบลเหมืองจี้ 14 หมู่บ้าน ตำบลบ้านแป้น 9 หมู่บ้าน ตำบลหนองหนาม 8 หมู่บ้าน ตำบลป่าสัก 18 หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งสิ้น 36,650 คน แยกเป็นชาย 15,697 คน หญิง 16,953 คน เฉลี่ยข้าราชการตำรวจ 1 นาย รับผิดชอบต่อประชากรจำนวน 592 คน เส้นทางคมนาคมเข้าไปในตัวเมืองลำพูนมี2เส้นทางได้แก่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 116 สายอ้อมเมืองป่าซาง ทางหลวงจังหวัดหมายเลข 1033 สายแม่ทาท่าจักร เส้นทางคมนาคมไปอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนมี1เส้นทาง เส้นทางคมนาคมไปอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนมี1เส้นทาง สายงานการบังคับบัญชา สถานภาพกำลังพล ชั้นสัญญาบัตร อัตราอนุญาต 10 อัตรา ปัจจุบันมี 9 อัตรา ว่าง 1 อัตรา ชั้นประทวน อัตราอนุญาต 61 อัตรา ปัจจุบัน 52 อัตรา ว่าง 9 อัตรา รวมอัตราอนุญาต 71 อัตรา ปัจจุบันมี 61 อัตรา คิดเป็นร้อยละ 85.91 การจัดระบบสายตรวจ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีนโยบายในการพัฒนา และปรับปรุงการจัดระบบสายตรวจทุกประเภท ให้มีรูปแบบการปฏิบัติที่ชัดเจน เป็นระบบเดียวกัน ตามหนังสือสั่งการของตร.ที่ 200/2540 ลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2540 สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ จึงได้ดำเนินการจัดระบบสายตรวจ ออกตรวจปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นรูปธรรม และเกิดประสิทธิภาพในการป้องกันปราบปรามดังนี้ สายตรวจประจำตำบล มีพื้นที่รับผิดชอบ 4 ตำบล 49 หมู่บ้าน โดยได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามทำหน้าที่สายตรวจประจำตำบลต่างๆ ดังนี้ สายตรวจประจำตำบลเหมืองจี้ ตู้ยามป่าห้า มีกำลังปฏิบัติวันละ 3 นาย ประจำที่พักสายตรวจ 1 นาย ออกตรวจพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ 2 นาย รับผิดชอบพื้นตำบลเหมืองจี้จำนวน 14 หมู่บ้าน สายตรวจประจำตำบลบ้านแป้น หนองหนาม ตู้ยามบ้านแป้น มีกำลังปฏิบัติวันละ 3 นาย ประจำที่พักสายตรวจ 1 นาย ออกตรวจพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ 2 นาย รับผิดชอบพื้นที่ตำบลบ้านแป้น และตำบลหนองหนามจำนวน 13 หมู่บ้าน สายตรวจประจำตำบลป่าสัก ตู้ยามดอยติ มีกำลังปฏิบัติวันละ 7 นาย ประจำที่พักสายตรวจ 1 นาย ออกตรวจพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ 2 นาย รับผิดชอบพื้นที่ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จำนวน 18 หมู่บ้าน สายตรวจประจำตำบลบ้านแป้น ตู้ยามท่าเชียงทอง มีกำลังปฏิบัติวันละ 2 นาย ประจำที่พักสายตรวจ 1 นาย ออกตรวจพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ 1 นาย พร้อมอพปร 1 นาย รับผิดชอบพื้นที่ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จำนวน 4 หมู่บ้าน กตตร.คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานระดับสถานีตำรวจ คณะกตตร.สภ.เหมืองจี้ ประกอบด้วยสารวัตรใหญ่หัวหน้าสถานี ตัวแทนราชการตำรวจรวมจำนวน 8 นาย และประกอบด้วยประชาชนทั่วไป เพื่อนำความคิดเห็นและปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เป็นกรรมการในคณะกตตร.จำนวน 15 คน สถานภาพการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบ กรณีเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2553 ได้ทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวน 46 คัน และวันที่ 10 มิถุนายน 2553 ได้นำหมายค้นไปทำการตรวจค้นที่ร้านนึกตุ๊กตาเลสซิ่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 101 หมู่ 2 ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นของนายวีรชัด จันบุญเรือง อายุ 43 ปี บ้านเลขที่ 66 หมู่ 7 ตำบลท่ากว้าง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ไว้ทำการตรวจสอบนั้น ผลการตรวจสอบ รถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรมมาจากท้องที่ สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ จำนวน 4 คัน สถานีตำรวจภูธรช้างเผือก จำนวน 3 คัน สถานีตำรวจภูธรสันทราย จำนวน 3 คัน สถานีตำรวจภูธรภูพิง จำนวน 1 คัน สถานีตำรวจภูธรแม่ปิง จำนวน 1 คัน สถานีตำรวจภูธรสารภี จำนวน 1 คัน สถานีตำรวจภูธรสันป่าตอง จำนวน 1 คัน รวมรถที่คืนไปดำเนินคดีกับสถานีตำรวจภูธรต่างๆ รวม 14 คัน การดำเนินคดีในความผิดลักทรัพย์ หรือรับของโจรนั้น ท้องที่เกิดเหตุรับผิดชอบดำเนินคดีทั้งหมด ส่วนรถจักรยานยนต์ที่เหลือได้ยึดตรวจสอบจำนวน 32 คัน คืนเจ้าของรถจำนวน 26 คัน คงเหลือ 12 คัน ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่เกิดขึ้นมีไม่มากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับสถิติที่เกิดในแต่ละปี สาเหตุอันสืบเนื่องมาจากสภาพสภาวะทางเศรษฐกิจ และปัญหาสังคมในปัจจุบัน ประกอบกับความเคยชินของชาวบ้าน ที่ไม่มีการระวังป้องกันทรัพย์สินของตนเอง ซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรตำบลเหมืองจี้ได้ให้สายตรวจ และชุดมวลชนสัมพันธ์ของสถานี ออกประชาสัมพันธ์เตือนประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอด พร้อมทั้งได้ติดตู้แดงเพื่อให้สายตรวจออกตรวจตราป้องกันอาชญากรรม คดีความผิดตามพรบยาเสพติด สภาพปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการกระทำผิดข้อหาเสพ ครอบครอง และจำหน่ายที่เป็นผู้ค้ารายย่อย การแพร่ระบาดในลักษณะการลักลอบลำเลียงผ่านอีกทางหนึ่ง โดยภาพรวมแล้วยังไม่รุนแรงนัก สถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ จึงได้จัดทำข้อมูล ผู้ที่มีพฤติการค้ายาเสพติดรายใหญ่ รายย่อย รายกลาง และผู้เสพ จากนั้นได้ดำเนินการกวาดล้างและจับกุมอย่างต่อเนื่องเสมอมา โดยเน้นการตรวจค้นบ้านเป้าหมาย และการตั้งจุดตรวจตามห้วงเวลาที่เหมาะสม ตามแผนของหน่วยเหนือที่ได้สั่งการ ส่วนปัญหาการแพร่ระบาดในสถานศึกษานั้น ในเบื้องต้นพบว่าในจำนวนสถานศึกษาในระดับประถม 1-6 จำนวน 11 โรงเรียน และระดับมัธยมศึกษา 5 โรงเรียนนั้น ไม่มีการแพร่ระบาด ส่วนโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน 3 โรงเรียน และโรงเรียนในสังกัดกรมสามัญศึกษาจำนวน 1 โรงเรียน พบว่ามีนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่บ้าง ซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้มิได้นิ่งนอนใจ ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปประจำสถานศึกษาอยู่แล้ว โดยให้มีหน้าที่ประสานกับผู้บริหารของสถานศึกษา และอาจารย์ฝ่ายปกครองคอยสังเกตติดตามพฤติกรรมของกลุ่มนักเรียนที่มีความเสี่ยงอยู่อย่างต่อเนื่องในเบื้องต้นไม่พบว่ามีนักเรียนคนใดติดยาเสพติด ผู้บังคับบัญชาตรวจเยี่ยม เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2553 พลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมคณะและพลตำรวจตรีชำนาญรวดเร็วผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนพร้อมคณะได้เดินทางมาเปิดที่ทำการใหม่พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมพบปะข้าราชการตำรวจให้โอวาทแก่ข้าราชการสถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ ปัจจุบันบ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นประทวนเป็นเรือนแถวจำนวน1หลัง10คูหา บ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรยังไม่มี ปัจจุบันมีข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร9นายชั้นประทวน53นาย มีประชากรในเขตพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งสิ้นประมาณ 32,650 คนคิดเฉลี่ยข้าราชการตำรวจ1นายต้องรับผิดชอบต่อประชากรจำนวน536 คน จากปัญหาข้อขัดข้องดังกล่าวทางสถานีตำรวจภูธรเหมืองจี้ยังพอสามารถแก้ไขปัญหาได้และมีขีดความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้